ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ฮอนเจกุ้งนอนได้ยักตื่นแล้ว ท่านแล้วอยู่ครับพี่น้องเพิ่งจะได้ บ่กี่ฉากครับพี่น้อง ครับพามาชมบรรยากาศ รอบๆครับพี่น้องว่า มีหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่ครับพี่น้องก็บ่มีหยังครับ ลูกๆแดนเซอร์ก็ นอนพักผ่อนครับพี่น้อง ส่วนเวทีเรา ไปตั้งห่างจากนี้ประมาณ สิบหก โลครับพี่น้อง รอ ถ่ายทำมื้อแลงครับ ส่วนอยู่นี่ก็กำลังได้บ่กี่ฉากครับพี่น้อง ซึ่งถ่ายทำอยู่ รถทีมงานบางส่วนรถทีมเวทีก็ เดินทางไปแล้วครับพี่น้อง ก็เหลือ บ่กี่คันครับ นี่เป็นบรรยากาศ รอบๆครับพี่น้อง ข้างนอกซึ่งข้างในเราบ่สามารถเข้าไปถ่ายได้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนนั้นก็กำลังเตรียมครับพี่น้อง กับรถบัสเรา ก็กำลังเตรียม ตอนแรกเพิ่นเอามานี่ครับพี่น้องมาตั้งอยู่แถวนี้ก็บ่สามารถตั้งได้ครับพี่น้อง ก็เลยต้องหาสถานที่ตั้งเวทีใหม่ครับพี่น้อง ก็ได้ สถานที่ห่างจากนี้ประมาณสิบหกโลครับพี่น้อง เดี๋ยวพา ก็บ่ค่อยมีคันมีหยังครับพี่น้องก็ด้านในเราบ่สามารถถ่ายให้ชมได้ครับพี่น้องก็ เลย ย่างมาถ่ายรอบๆให้ได้รับชมกันครับพี่น้อง บรรยากาศ ซึ่ง อยู่รอบๆบ่สามารถใช้เสียงได้ครับพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวเสียงจะแทรกเข้า ภายใน ฉากหนังครับพี่น้อง แล้วก็ฉากด้านในก็ บ่สามารถถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมได้ครับพี่น้องเป็นเก็บเป็นความลับครับพี่น้องเอาไว้รอชมครับ มือ เขา นี่ก็เป็น พาชมบรรยากาศ รอบๆครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ น่าจะผ่านการ ถ่ายหนังมาแล้ว หลายๆเรื่องครับพี่น้อง ซึ่งบางคนอาจจะคิดออก ซึ่ง ถ้าผมจำบ่ผิดก็ ด้านหลัง ที่บ่ทันได้พาพี่น้องไปเบิ่งครับ ก็น่าจะเป็น เรื่องแม่นาคพระโขนงครับพี่น้อง พาเดินชมรอบๆครับบ่มีหยังครับ เป็นบรรยากาศ ด้านหลังภายในกองถ่ายครับตรงนี้ก็จะเป็นที่พัก ที่รับประทานอาหารของศิลปิน ของศิลปินของนักแสดงครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดีอยู่เด้พี่น้องลมเย็นป่าก็หลายครับ นะครับ ซึ่งศิลปินหลายๆท่านก็มาพักผ่อนอยู่ด้านหลังครับพี่น้อง นี่ก็ ถ่ายได้ ก็น่าจะหลายฉากพอสมควรครับพี่น้อง ซึ่งก็ทีมงานก็ รถก็ค่อนข้างจะหลายเลยครับทีมงาน ของเราก็ทั้งเบิดก็สี่รถบัสครับ แต่ตอนนี้อีหลากำลัง ถ่ายอยู่ข้างในครับพี่น้องอยู่ข้างในครับถ่ายถ่ายหนังอยู่ครับพี่น้อง บอลบ่มีหยังเฮ็ดครับก็เลย มานั่งถ่ายให้พี่น้องรับชม ย่างถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชมครับ ซึ่ง อยากจะพาไปเบิ่งด้านหลังครับพี่น้องว่า มีอิหยัง ตรงที่บอลคิดว่าเพิ่นถ่ายแม่นาคพระโขนงครับพี่น้องเดี๋ยวบอลจะพาไปชมครับพี่น้องซึ่งอยู่ด้านหลังเลย ซึ่งเราบ่ได้เกี่ยวข้องกับ ด้านใน บ่ได้เกี่ยวข้องกับในการแสดงของเพิ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศด้านหลังครับที่บอลคิดว่าที่เพิ่นมาเซตฉากครับพี่น้อง ที่ว่าแม่นาคพระโขนงครับพี่น้อง อันนี้บอลก็บ่รู้ว่า จริงหรือบ่จริงครับพี่น้อง แต่ก็เบิ่งก็คุ้นๆครับพี่น้องคล้ายๆกันครับ ด้านหลังนะครับ แค่คุ้นๆเด้อพี่น้องอาจจะบ่แม่นก็ได้ครับพี่น้อง ก็บ่แน่ใจครับพี่น้อง อาจจะมาเซตฉากหม้องนี้หรือเปล่าครับพี่น้องบ่แน่ใจคือกันครับ ก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีครับพี่น้อง แต่ว่าก็ บ่มีร่มอยู่พอปานใดครับพี่น้องบ่บ่คาว เพราะว่าด้านในเพิ่นก็ถ่ายหนังถ่ายละครอยู่ครับพี่น้อง แล้วเราก็สิมาอยู่กันด้านนอกครับพี่น้องศาลาด้านนอก นี่ครับ คอสตูมก็ขนของลงมาครับพี่น้อง เพื่อไปใส่ในฉากครับพี่น้อง ก็ต้องรอ รอเก็บชุดรอเก็บอุปกรณ์ที่ใส่ครับพี่น้อง ก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ